สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ เชื่อมต่อเครื่องพิมพ์นะครับเป็น Epson รุ่น TM T88V นะครับตัวนี้นะครับกับโปรแกรมเวอร์ชันใหม่นะครับของ บนเครื่อง Windows นะครับเวอร์ชันนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราจะเพิ่มประเภทนะครับผมเครื่องพิมพ์ให้รองรับ Epson เป็นรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับ รูปแบบนี้นะครับที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องพิมพ์นะครับผมพิมพ์ได้ค่อนข้างเร็วถึงเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับความสูงท้ายบิลได้นะครับผมแบบเป็นแบบอัตราเป็นแบบอัตราส่วนแบบเป็นบรรทัดเลยนะครับจะปรับได้ง่ายกว่าแบบเก่ามากนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ไปที่เมนูเดิมเลยครับผมตั้งค่าอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็เครื่องพิมพ์นะครับอันนี้ผมทำการเพิ่มเครื่องพิมพ์เพิ่มพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับของคุณลูกค้าก็เพิ่มตามปกติได้เลยนะครับโอเค ตัวเลือกนะครับผมที่เพิ่มมาเนี่ยตรงรูปแบบเครื่องพิมพ์นะครับมันจะมีให้เลือก เป็น Epson รุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เครื่องนี้มันรองรับกระดาษ 80 mm นะครับหรือ 80 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมก็กำหนดเป็น 80 มิลลิเมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสเกลเนี่ยให้ปรับเป็น 510 นะครับผม พอปรับเป็น 510 เรียบร้อยนะครับ ก็ มาเลื่อนลงข้างล่างเลย ตัวนี้นะครับผม ตรงช่องว่างท้ายบิลนะครับแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เป็นหลักพิกเซลนะครับ240 พิกเซลอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเป็นเขาเรียกว่าเป็นแถวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ที่ผม กำหนด 200นี่ก็คือ 200 ก็คือแบบ 200 บรรทัดก็คือ2เอาง่ายๆคืออัตราส่วนคือ 2 บรรทัดนั่นเองนะครับ100 ก็คือ 1 บรรทัด 200 ก็คือ 2 บรรทัดนั่นเองนะครับผมขออนุญาตทดสอบก่อนนะครับอาจจะเห็นว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ออกมาค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แล้วก็ตรง ช่องว่างท้ายบิลนะครับผมมันจะ ค่อนข้างแบบว่าแคบเลยนะครับผม แคบแบบนี้เลย แล้วผมจะลองปรับเป็น 300 ดูนะครับมันก็จะเห็นช่องว่างที่มากขึ้นนะครับ โอเคผมก็ทำการกดทดสอบนะครับ โอเค จะเห็นว่าช่องว่างเนี่ยมัน เพิ่มขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ผมแนะนำว่า ช่องว่างที่ดีที่สุดก็คือ 200 นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตปรับคืนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาต ขายเพื่อทดสอบดูนะครับผม ก็ ใบเสร็จก็จะออกมาแบบ เร็วมากเลยนะครับผม ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเป็น Epson รุ่นใหม่นะครับก็ให้ปรับตั้งค่านะครับผม เหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับผมหากลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจใช้งาน โปรแกรมแล้วก็เครื่องพิมพ์ประมาณนี้นะครับผมสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านทาง LINE @POSPOS ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ